นางวารุณี ธีรภัทรานนท์ กิ่งกาชาดอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายกิติ ลิ้มสิริชัย ปลัดอำเภอชนแดนในฐานะเลขากิ่งกาชาด นายพินิจ อ้นอิ่ม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านห้วยตูม ตำบลพุทธบาท ลงพื้นที่เข้าเยี่ยมบ้านนางประเสริฐ ศรีรุสวัสดิ์ อายุ 58 ปี อยู่บ้านเลขที่ 141/1 บ้านห้วยตูม ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นแม่ของนายศักดิ์นรินทร์ อยู่เจริญ อายุ 31 ปี และนางลำยอง เสียงสัง อายุ 25 ปี ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์สึนามิ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2546 โดยที่สองสามีภรรยาไปทำงานเป็นกุ๊กที่เกาะพีพี และเสียชีวิตทั้งคู่ และทิ้งลูกชายคนเดียวที่เพิ่งคลอดให้อยู่กับย่า คือนางประเสริฐ ศรีรุสวัสดิ์ เลี้ยงดูหลานชายคือเด็กชายมนชัย หรือน้องคิว อยู่เจริญ ซึ่งปัจจุบันอายุ 13 ปี โดยที่ย่าเลี้ยงดูอย่างลำบาก หลังเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านห้วยตูม ก็ไม่ได้เรียนต่อเพราะฐานะยากจน และต้องเป็นแรงงานช่วยเหลือทางบ้าน ตักน้ำหุงข้าว เก็บกวาดบ้าน ไปซื้ออาหาร ดังนั้นกิ่งกาชาดอำเภอชนแดนได้นำคณะไปเยี่ยมบ้านนางประเสริฐ ศรีรุสวัสดิ์ ซึ่งมีอาการดีใจและกล่าวคำถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันแม่ ล่าสุดนายวุฒิศักดิ์ เหล็กคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 57 เพชรบูรณ์ พร้อมด้วยคณะครูได้มารับเด็กชายมนชัย หรือน้องคิว อยู่เจริญ ไปศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทั้งนี้นางประเสริฐ ศรีรุสวัสดิ์กล่าวว่า เนื่องในวันแม่ หัวอกของแม่คิดถึงลูกอยู่ตลอดเวลา ถึงจะสูญเสียลูกชายลูกสะใภ้ไปกว่า 13 ปีแล้วก็ตาม และกล่าวคำถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เช่นเดียวกับน้องคิวเด็กชายมนชัย อยู่เจริญ ที่กำพร้าแม่และพ่อตั้งแต่แบเบาะ เกิดมาไม่เคยเห็นหน้าแม่ ได้บอกรักแม่ คิดถึงแม่ อยากกอดแม่สักครั้ง แต่คงไม่มีวันนั้นอีกแล้ว จึงฝากบอกกับทุกคนที่มีพ่อและแม่ครบถ้วน ขอให้แสดงความรักกับท่าน ก่อนที่จะไม่มีท่านอยู่เคียงข้างเหมือนกับตัวเอง